สวัสดีครับ หนุ่มสกลครับ มื้อนี้จะส่งมันหมักยีสต์อาหารลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรเลี้ยงหมูนะพี่น้อง สำหรับมันหมักยีสต์เป็นสูตรเข้มข้นเด้อพี่น้อง สามารถใช้ผสมกับหัวอาหาร รำข้าว หรือว่าปลายข้าว หรือว่าข้าวโพดอะไรก็ได้หมดเด้อพี่น้อง สามารถใช้เลี้ยงได้ทั้งเป็ด ไก่ วัว ควาย หมู แพะ แกะ เลี้ยงได้เบิดครับพี่น้อง สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็เลี้ยงได้ครับ เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่มียูเรีย ไม่มีปุ๋ยเกลือ ไม่มีสารเร่งนะพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากทดลองใช้ หรือว่า
อันนั้นกันพู้นแหล้ว อยากแออัดพู้นแหล้ว
ทักหาโทรหาหนุ่มสกลได้พี่น้อง ที่เบอร์ 0924977505 หนุ่มสกล หรือว่าทักเฟซมันหมักยีสต์หนุ่มสกลได้ตลอดเวลาครับ สำหรับมันหมักยีสต์หนุ่มสกลนะพี่น้อง เก็บปลายทางแล้วก็มีแถมทุกๆ 10 กระสอบเลยพี่น้อง มีแถมให้ตลอด สั่ง 50 แถม 6 สั่ง 100 หนุ่มสกลจัดให้แบบจุกๆครับ แถม 20 กระสอบไปเลยครับช่วงนี้ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจทักเข้ามา โทรเข้ามาคุยกันก่อนได้พี่น้อง แล้วก็ให้คำปรึกษาเรื่องหมูแบบฟรีๆครับพี่น้อง สวัสดีครับ